ขอโอกาส พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง ทรัพย์ในอริยวินัยนัยยะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการเหล่านี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง ทรัพย์คือศรัทธา สอง ทรัพย์คือศีล สาม ทรัพย์คือสุตตะ สี่ ทรัพย์คือจาคะ ห้า ทรัพย์คือปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้มีศรัทธา เชื่อปัญญาการตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรม นี้เรียกว่า ทรัพย์คือศรัทธา ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศีลเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้งดเว้นปาณาติบาต งดเว้น อทินนาทานงดเว้นกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นมุสาวาท งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่า ทรัพย์คือศีล ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นพหูสูตร ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมามาก ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิซึ่งธรรมทั้งหลาย อันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นี้เรียกว่าทรัพย์คือสุตตะ ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีขวามืออันชุ่ม ยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่าทรัพย์คือจาคะ ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอันยังถึงความตั้งขึ้นและความเสื่อมไป เป็นอริยะ ชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญา ผู้ใด มีความเชื่อในตถาคตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลอันงามอันพระอริยเจ้าชอบใจสรรเสริญ เลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่า ไม่เป็นคนขัดสนชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้มีปัญญาเมื่อนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธาศีล ความเลื่อมใส และความเห็นธรรมเนืองเนืองเถิด พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ เอวัง
อ่า